จ้าเอจ้าเอรอไหมรอเท่ยจังเลยทำไมคนเท่จังเลยล่ะไม่เห่นเจไอ่เละแม่ไม่ไม่ไม่ม่่่ไ่่อม่ไม่าม่่ไม่ได่ไม่ไมไ่ม่ไม่ไ่ไม่ไ่ดู่ไม่ไม่ไม หรอไหมหรอหรือยังเท้จังเลยเส้ยมั้ยไม่เท้เลยเหมือนอะไรเหมือนอะไรกายยิงไหเอื้อปีปูปีปูปีปูพียัมท่าหันไปไหมบ้อครับอยู่นี Twitter